คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชคเลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกวันนะครับมาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ งวดนี้ก็มันๆเฮงๆทุกท่านทุกๆคนนะครับ งวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 65นะครับหวยซองนะครับพระเอกตัวจริงนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ หวยซองพระเอกตัวจริงนะครับงวดนี้ให้หลักศูนย์มานะครับชอบศูนย์วันนี้จัดกันเลยนะครับท่านผู้ชม เด่นศูนย์วิ่งศูนย์ลูดศูนย์นะครับ3ตัวให้มานะครับ401 906 401 906นะครับ2ตัวบนให้มานะครับ01 02 06 01 02 06นะครับ ล่างนะครับให้หลัก6นะครับเด่น6วิ่ง6นะครับ ชอบ6งวดนี้จัดเลยนะครับ62 64 65 62 64 65นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับหวยซองพระเอกตัวจริงนะครับ ชมรมคนรักหวยซองนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชม ไปตามมาต่อเลยนะครับงวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 65นะครับ เลขเซียนสุริยันฟาร์มนะครับเลขเซียนสุริยันฟาร์มนะครับ เด่นบนล่างนะครับให้หลัก3หลัก5หลัก7หลัก8หลัก3หลัก5หลัก7หลัก8จับคู่บนล่างนะครับกลับด้วยนะครับท่านผู้ชม53 57 58 53 57 58 72 74 76 72 74 76 81 84 85 81 84 85นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับเลขเซียนสุริยันฟาร์มนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับผิดถูกไม่ว่ากันนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับชาแนลของเราเป็นแค่สื่อกลางนะครับ ชอบเลขไหนชอบอาจารย์ไหนชอบสำนักไหนนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 65นะครับหวยซองสื่อพลังเลขนะครับ หวยซองสื่อพลังเลขนะครับบนนะครับ ให้หลัก5นะครับเด่น5วิ่ง5นะครับ ให้หลัก1หลัก5นะครับ35 65 35 65 3ตัวนะครับ2 6 5 2 6 5 2 6 5นะครับล่างนะครับเด่นให้หลัก0รองให้หลัก8นะครับ ตัวเดียวให้หลัก0นะครับ2ตัวนะครับ03 06 09 03 06 09 03 06 09นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับโชคดีมีโชคนะครับหมันๆเฮงๆทุกท่านสวัสดีครับ